พี่น้องพามาอัปเดตสวนค่ะเบิง อันนี้เคยพามาถอนหญ้าบักนัดค่ะแถวก่อนเนี่ยยังไม่ได้สุกเลยเด้อค่ะบักนัดเนี่ยค่ะ บ่ได้มารู้สึกว่าเป็นเดือนแล้วจ้ะเบิง หญ้าฮกฮกค่ะพี่น้องคุณนะ อนาคตนี่ปุริมว่าสิให้เป็นสวนเห็ดเด้อค่ะเด้อ ปลูกไม้ยูงไม้ยางไม้สักค่ะ กะพีเขาควายมะฮอกกานีค่ะ ปลูกไว้10 ไร่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วก็แวะมาเบิ่งสวนยามมื้อแลงค่ะ มันก็ขึ้นคือเก่าจ้ะพี่น้องมันก็ขึ้นคือเก่า ก็สิอัปเดตสวนไว้ว่า อีก10 ปีข้างหน้า เพิ่นสิใหญ่งามส่ำใดเนาะจ้า สิเอาเห็ดระโงกมาปลูกค่ะ เห็นหมู่เห็นพวกเพิ่นปลูกหลายๆเนาะ ก็อยากมีคอนเทนต์เก็บเห็ดนำเพิ่นจ้าพี่น้องเบิ่ง แต่ตอนนี้